เลย
อ่าลำนี้กินปูดู ดูปลาลำนู้นมาเลเลเอาขึ้นชั้นบนเลยครับชั้นบนเลยครับ
นั่นน่ะเหี้ยวลง
เอาขึ้นไปขึ้นไปโก้ bye bye ที่โก้อ๋อหล่อเลยตรงนี้ถ่ายคลิปอยู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลงใน YouTube ครับ ทำสวยๆนะ เดี๋ยวลง คลิปซอกแซกของครูคำตาครับ ข้างบนเลยนะครับ ไม่มีภาพนะตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่นะครับ อ้าว bye bye มา bye bye มา เออ โอ้โอ้ยกนิ้วเออ โอเคโอเค ขอบคุณมากครับเดี๋ยวผมไป ชอบ โอเค อ๋อ อำเภอกันตังอำเภอกันตัง เมืองเก่าแก่ของจังหวัดตรังเลยครับเมืองตรังสมัยก่อนท่าเรือโบราณ นี่คือบรรยากาศบนแพ หรือว่าเรือ กินปูดูเล ขอโทษครับกินปูดูปลา ทางนี้เป็นเขานะครับอันนี้คลองปะเหลียน คลองปะเหลียนวิวเขา สวยงามครับ
เอาจริงเอาก็ติดเครื่องเดิน
ยังถ่ายคลิปอยู่เลยครับ <laughs> ยังถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายปกติถ่าย โอเคครับ ย่าถ่ายไหม
ไม่มันจะมืดไม่ถ้าถ่ายออกไม่มืดแน่คำตัก
ไม่มืดครับไม่มืด ครับ โอเคครับ